สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจนนี่พามาดูออนนี่เกาหลีทำคิมบับนะคะ ก็เตรียมว่าจะใส่ไส้อะไรนะคะ แล้วแต่ชอบเลยนะคะทำทุกอย่างให้สุกก่อนนะคะ ส่วนข้าวตอนที่หุงก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันงานิดหน่อยค่ะ เพิ่มความหอม เอาเอาข้าวลงมาวางบนสาหร่ายเกลี่ยบางๆนะคะ ไม่ต้องหนามากนะคะ เดี๋ยวมันจะคำใหญ่ไป นี่แหละค่ะพอเกลี่ยจนครบแล้ว เราก็ใส่ไปเลยค่ะว่าไส้เราจะใส่อะไรบ้างนะคะ วันนี้ออนนี่ทำก็จะมีเป็นแฮม มีเป็นปู ก็คือทันมูจินะคะ แล้วก็เป็นพวกปูอัด แล้วก็แครอทค่ะ ทังกึนนะคะ จากนั้นก็จัดระเบียบมันนิดหน่อย แล้วก็ทบด้วยไข่นะคะ ไข่ทอด แล้วก็ม้วนเลยค่ะทุกคน ม้วนนะคะ จัดทรงมันนิดหน่อยค่ะ นะคะ ดูเหมือนง่ายนะคะ <laughs> ก็ไม่ยากหรอกค่ะทุกคน ลองทำดูนะคะ อืม ม้วนม้วนม้วน แล้วก็บีบนิดหน่อยให้มันอยู่ทรงนะคะ แล้วก็ทาด้วยน้ำมันค่ะ น้ำมันงาจ้า เพื่อความหอมแล้วก็เพื่อความสวยงาม นี่เสร็จแล้วทุกคน สวยงาม ชิ้นใหญ่เต็มคำนะคะ วันนี้จะทานกับกิมจิหัวผักกาด กิมจิผักกาด แล้วก็กุชูนะคะ ก็มีน้ำซุปล้างคอนิดหน่อยนะคะ เป็นต้มซี่โครงวัวค่ะ นี่ สีสันสวยงาม อร่อยเต็มปากเต็มคำทุกคน กินแล้วพูดไม่ได้เลยจ้า อร่อยนะคะทุกคน ลองทำดูนะคะ เด็กๆกินได้ผู้ใหญ่กินดีจ้า คำที่หนึ่งหมดไป คำที่สองตามมา กินเป็นดุ้นเลยแหละค่ะทุกคน อร่อยนะ อืม อร่อย ขอคำหนึ่งได้ไหม นะ อืม กินไปเมาไปค่ะทุกคนค่ะ เพลินเพลิน <laughs> บ๊ายบาย